สวัสดีครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็ผมจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มารีวิว Tanin ตัวเล็กบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็คือ อ่า ที ซี สามสามสี่ นะครับ ก็คือจะมีเทปคาสเซ็ตนะครับ แล้วก็มีวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม คลื่นสั้นนะครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับ Tanin ที่ทำ ระบบที่มีเทปนะครับ เป็นหูหิ้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางรุ่นก็ จะเป็น แนวแนวรุ่นใหม่หน่อยหนึ่ง บางรุ่นก็ จะเป็นรุ่นแบบโบราณนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางๆนะครับ สภาพก็หมายถึงว่า อยู่ในยุคกลางๆนะครับ ของของ วิทยุแนวแนวนี้นะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็คือ จริงๆมันจะมีรุ่นคล้ายๆกันเนี่ยแบบนี้นะครับ จะมีรุ่นหนึ่งก็ ที ซี สามสามสาม นะครับ ตองสามนะครับ ก็มันจะต่างกันก็แค่ตรงหน้ากากนี้นะครับ ก็ผมเคยเอามาลงรีวิวไว้บ้างแล้วนะครับ คลิปเก่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวดูรอบๆหน่อยนะครับด้านด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมี selector เลือกนะครับ ก็อันนี้เลือกเทปเลือกวิทยุนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้กดก็จะเป็น เลือกแบนด์วิทยุนะครับ เป็น เอฟ เอ็ม เป็น เอ เอ็ม คลื่นสั้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบเทปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume นะครับ แล้วก็มีปรับเสียงแหลมนะครับ เสียงเสียงทุ้มอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นโทนนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะครับ อันนี้ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะสภาพแบบนี้นะครับ ก็มีเสียบไมค์ได้นะครับ เสียบ อี ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อลำโพงนอกได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ถ่าน ใส่ถ่านได้นะครับ รุ่นนี้ก็ ใช้ถ่าน อ่า น่าจะหกก้อนนะครับ ก้อน ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่หกก้อนประมาณนี้นะครับ ถ่านแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ก็ใช้ไฟฟ้าดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบอยู่นะครับ ก็เป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ก็ยังรับได้ดีอยู่ แล้วก็ระบบเทปก็ใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวมา ทดสอบฟังกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองวิทยุดูก่อนละกันนะครับ ผมทดสอบเฉพาะ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นี่ สัญญาณรบกวนมันจะเยอะหน่อยนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ ก็ต้องไปฟังกลางทุ่งนานะครับ ประมาณนั้นแหละ ถึงจะไม่ค่อยมีสัญญาณ รบกวนนะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม มันไวต่อสัญญาณรบกวนนะครับ เช่นพวกหม้อแปลง พวก ตู้เย็น หลอดไฟ เครื่องทำน้ำอุ่น อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มัน มันก็เสียงเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ มันเข้ามารบกวนหมด ฟังแล้วมันเสียอารมณ์นะครับ โดยปกติแล้วผมก็เลยจะไม่ค่อยเน้น เอ เอ็ม เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพนะครับ เพราะว่า ฟังแล้วมันรำคาญนะครับ เสียงรบกวนนะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกอะไรเงี้ยนะ เอ เอ็ม น่าจะ ฟังได้ดีอยู่นะครับ สัญญาณรบกวนก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็เลย ทดสอบให้เฉพาะ ภาค เอฟ เอ็ม อย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม ด้วยเสียงรบกวนมันทำมันอะไรเยอะแยะไปหมด จริงๆมันก็รับได้นะครับ แต่ว่าต้องดูช่วงเวลาแล้วก็สถานที่ต้องโยกย้ายไปตามที่ต่างๆนะครับ บางที ต้องหมุนไปรอบบ้านนะครับ เดินไปมุมไหนไม่มีสัญญาณรบกวนมันถึงจะฟังได้ดี อันนี้คือข้อเสียของ เอ เอ็ม นะครับ แต่ว่าข้อดีมันก็คือรับได้ไกลนะครับ รับได้ไกลรับข้ามจังหวัดได้นะครับ ระบบ เอ เอ็ม ครับ ครับก็เดี๋ยวมาทดสอบ เอฟ เอ็ม กันดูแล้วกันนะครับ
ซึ่งสำคัญกว่าอีก การพัฒนาเส้นทางระหว่างเมืองก็คือคนรวยได้ใช้นานๆที แต่การพัฒนาเมืองก็คือทุกคนได้ใช้ทุกๆวัน ผมไม่ได้รังเกียจรถไฟทางคู่ ผมไม่ได้รังเกียจรถไฟความเร็วสูง ผมไม่ได้รังเกียจมอเตอร์เวย์ ผมทราบดีครับ แต่ละแต่ละโครงการเนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรยังไง แต่ประเด็นก็คือถ้าท่านลงมาซ้อนซ้อนทับทับกันเนี่ย สมมติ cost มัน
พรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสาม
เราไวกิงอยู่เคียงข้าง แค่นี้ชีวิตก็โอเคนะคะ อยู่ตรงกลางๆก็
พุทธองค์ประทับรอยบาททรง
อยู่กับเรานะ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ นครราชสีมา นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง
เอิงเอิงเอิงเอยมาด้นกลอน
นอง จันทบุรี และตราด
พูดคุยกันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเข้าใจฮะคุณฟังว่าสิ่งที่จะทานเข้าไปสิ่งที่จะ ดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยนะครับเราต้องพิถีพิถันนะพินิจพิเคราะห์ผมก็เป็นเหมือนกันคุณผู้ฟังนะครับ
บริเวณจังหวัด นครราชสีมา บุรีรัมย์
สัปดาห์ที่แล้ว ทีว่าโอ้โหเดี๋ยวค่าไฟจะขึ้นมา
ค่ะ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย สตางค์ต่อหน่วยช่วงไตรมาส
มีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่ง
ยังชอบไปเกาะแถวต้นลำแพนโพทะเลต้นฝากต้นแสมต้นสาคูและต้นเหงือกปลาหมอด้วยนะครับเห็นไหมฮะฟังธเนศนอกจากเพลงเพราะยังได้ความรู้ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่สองทุ่มครึ่งครับ
และมีทุกเพลงฮิตที่บางคลื่นอาจไม่มีให้คุณฟัง
สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการ
ครับ อันนี้ก็คือภาครับ เอฟ เอ็ม นะครับของรุ่นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบอาระบบเทปกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
แนวประการรุกพานรบเราต่อต้านศัตรูเข้ามาฟันลบกันศัตรูขอสู้ขาดใจ เมื่อเราเข้าประกันกับการไทยสิไฟ ยอมพลีชีพเพื่อชาติไทย รีบรุกตกปฏิไม่ดีสู้แต่ใช้กายใจชีวิตมอบเป็นราชพลี เราราชนาวิกโยธินขอ ให้ชีวิตมาลายคงไว้สักที วิญญาณยืนยง ของนาวี ดำรงเสรีศัตรูหลีกลี่หนีไป แม้ชีวาเราจำต้องสิ้นสูญลบและลองยังคงเป็น
ครับ อันนี้ก็ทดสอบภาคเทปให้นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้งานยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อาอายุตัวนี้ก็น่าจะเกิน สี่สิบ ปีนะครับ รุ่นนี้นะครับ สี่สิบ กว่าปีนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ หากชอบคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีของดีๆมารีวิวให้ดูนะครับ สวัสดีครับ